สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดี วันนี้ทางอังกฤษจะกินอาหารแบบว่าง่ายๆ พื้นบ้านของคนอังกฤษนะคะ ก็คือ mush นะคะ sausage sausage ก็คือตัวนี้ sausage and mush mush ก็คือไส้กรอกบด โอ้ยบ่แม่น <laughs> ก็คือมันบด ใส่ตักไอ้นี้มันออก ใครจะตักไม่ตักออกก็แล้วแต่นะพี่น้องคะ ต้มเอาค่ะ มันฝรั่ง หรือคุณจะนึ่งเอาก็ได้ที่จะเอามาบดเนาะค่ะ กินกับผักทั่วไป โอ้ย สตรีม <laughs> คือผักอะไรก็ได้เนาะ บ้านเราก็จะกินผักรวมค่ะ ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกตามนั่นละจ้ะ ใส่ไม่กิน ใส่กินอันเดียว เพราะว่าจะกินไก่นะคะ ไก่ที่เหลือเมื่อวานพี่น้องคะ เมื่อวานกินเป็นประเภทอบไปแล้วจ้ะ ก็คือนี่นะคะ แต่ก็จะกินมันเหลือ เมื่อวานกินอบไก่ไปแล้ว วันนี้ก็เลยกินแบบนี้ค่ะ อาหารเพิ่นก็ไม่มีหลากหลายหรอก ตามที่ทำให้เห็นนั่นแหละจ้ะ อันนี้คือ apple sauce นะคะทำเองค่ะ ไปค้นจากตู้ช่องแข็งเพราะว่านึกว่ามันหมดแล้ว เหลืออยู่สองถุง ก็จะแพ็คไปถุงประมาณนี้คือกินแต่ละมื้อน่ะนะคะ เอาออกมาละลาย พี่น้องคะ อันนี้ homemade ใส่แอปเปิลใช้เคยทำให้ทุกคนดูแล้ว เดี๋ยวหน้าร้อนนี้เราก็จะได้ทำถ้ามีแอปเปิลนะ เดี๋ยวไปเก็บแอปเปิลที่บ้านคุณลุง มันจะกินคู่กันกับไอ้นี้เพราะมันจะไม่เลี่ยนสำหรับทรายนะพี่น้องคะ ก็คือใส่ apple sauce มันจะเป็นเปรี้ยวหวานหน่อยมากินกับพวกนี้จ้ะ วันนี้น้องเมลีอาบน้ำอยู่จ้ะ จะให้นางอาบน้ำเรียบร้อยแต่งตัวที่จะเตรียมไปสอบ พี่น้องสอบคาราเต้ทุก3 เดือน เราจะหมักก็จะบดมันฝรั่งแล้วค่ะ ต้มสุกแล้วนะคะทุกคนค่ะ คุณย่าก็อยู่นี่แหละจ้ะ เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ ตอนนี้ทำคนน้ำเกรวี่ให้ทรายเนาะพี่น้องซึ่งเตรียมไว้แล้ว เป็นเกรวี่ที่สำเร็จรูปนะคะ ใส่น้ำแล้วก็คนให้มันเดือดแค่นั้นจ้ะ มันบดก็เหมือนทุกคนเห็นเลยจ้ะ เกลือ บ้านนี้นะคะ บ้านอื่นๆทำยังไงก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ นมสด เนย แค่นี้จ้ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ทุกคนค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ ปกติแล้วเมดีเขาจะนั่นจ้ะเขาจะมาบดให้เนาะ คุณย่าเขาจะทำอะไรเสียงดังดังนะคะคุณเห็นไหมทุกคนคะ มีคนหนึ่งเนาะใส่ตอบคอมเมนต์ไปหน่อยก็คือเป็นการพูดสู่ฟังนะคะเขาบอกว่า ไม่ควรจะทานข้าวเสียงดัง นะคะ แล้วก็ไม่ควรจะเอามีดใส่ปากตรงที่วิดีโอสั้นที่คุณย่าทาน หมดเกลี้ยงจานน่ะนะคะ คุณย่าเขาเป็นคนสูงอายุแล้วนะคะ เพื่อนรู้หมดนั่นแหละ คือเพื่อนเสียงหูตึงแล้วจะทำอะไรเสียงดังโดยที่ เขาไม่รู้ตัวพี่น้องปกติเขาก็ทานอาหารเรียบร้อยค่ะ คุณย่าเนี่ยเขาก็ไม่เสียงดังนะคะเป็นคนไม่ได้เป็นคนเสียงดังแต่ว่าเป็นกับหูเวลาเขาทำอะไรสัมผัสแล้วเขาจะไม่รู้ว่าเขา ทำเสียงดังอะนะคะเวลาเปิดประตูนี่ทุกคน นี่ อย่างนี้นะเวลาปิด ตั้งเลยนะปั้งเลยเพราะว่าคุณย่าไม่รู้ค่ะว่ามันดังเกินเนาะแต่เรารู้กัน แต่ว่าพูดสู่ทุกคนฟังเนาะแล้วก็การทานอาหารเนาะค่ะ เขาก็สอนกันเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละไม่ให้เอามีดเข้าปากไม่เอามีดให้เอามีดส่งอาหาร ให้เอาส้อมส่งอาหาร แต่คุณย่าเขาอยากทานให้มันเกลี้ยงโดยที่มันเป็นน้ำมันไม่มีช้อนใช่มันจะตักไม่ได้เขาก็จะเอามีด กวาดแล้วก็เอาเข้าปาก อันนั้นคือระวังมีดบาดปากแค่นั้นเนาะแต่ว่าวัย90เขารู้ค่ะว่าเขาทำอะไรนะพี่น้อง <laughs> ใช่ก็เลยตอบคำถามก็ตอบไอ้คอมเมนต์ไปด้วยนะคะ ทุกคนขาไม่ว่า นะคะ ไม่ว่ากันก็คือ ตามความคิดใครความคิดมันแต่เขาอาจจะไม่ได้ดูคุณย่าบ่อยๆ เป็นหูตึงนะพี่น้อง ถึงจะใส่หูฟังเนาะค่ะ ก็ช่วยในระดับหนึ่ง ถ้าไม่ใส่เลยไม่ได้ยินนะคะตะโกนใส่หูใกล้ๆถึงได้ยินนะคะ ทุกคนค่ะ ระดับการที่หูตึงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะคุณย่าระดับหูตึงนี่ มากไปถึงหูหนวกนู่นละแต่ว่ายังไม่หนวก <laughs> คือใส่อยู่ แต่ว่า ต้องพูดเสียงดังเนาะเขาช่วยได้เท่านี้เนาะแต่ถ้าคุณไม่ใส่เลยยิ่งไม่ได้ยินประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละ หลายๆคนก็ถามว่าทำไมไม่ใส่หูฟัง โอ้ยหูฟังคุณย่าราคาเป็นแสนนะคะพี่น้องก็คือมันจะช่วยได้ระดับตามที่หูเขาเป็นนะจ๊ะเนาะระดับถ้าว่าช่วยดีที่สุดที่เขาทำได้นะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็จะจัดจานไปเลยนะคะ แบบนี้มันจะง่ายค่ะ หมายถึงอาหารแบบนี้ง่ายต่อคนทำแล้วก็คนกินก็ ชอบนะคะ คือนี่คืออาหารอังกฤษโดยแท้เลยถ้าใครมาจะต้องได้ลองคือ sausage and mash พี่น้อง น้องเมลีอาบน้ำเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ เมลี่ หนูอาบน้ำเสร็จยังคะ โอเค เปลี่ยนชุดคาราเต้เลยนะ แม่จะจัดอาหารเลย โอเค ฟังเอาเลยนะคะ คุณย่าเวลาทำนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ คุณย่า เป็นกับหูเพื่อนพี่น้อง ไม่ได้เป็นกับอันนิสัยเพื่อนนะ เพื่อนยิ่งเป็นคนเรียบร้อยค่ะ เวลาพูดนี่พูดเสียงดังมาก ใครๆก็รู้ว่าบ้านนี้พูดดัง เพราะคุณย่าไม่ได้ยิน <laughs> ยิ่งใส่ยิ่งกลัวเมลีติดอันนั้นค่ะ ติดไอ้อะไรแล้วก็เรียกว่า ติดนิสัยพูดเสียงดัง เพราะว่าคุณย่าก็ยังพูดเห็นไหมเวลาเมลีถามอะไรนะอะไรนะน้องต้องได้เร่งเสียงขึ้น ถ่ายสไตล์ชีวิตบ้านๆของเราให้ดูนะคะ ว่าการอยู่ที่นี่กับคนอังกฤษนี่เขาทานอะไรเนาะพี่น้องเขาทำอะไรกันประมาณนี้นะคะ
Oh. Which one is it?
โดยประมาณค่ะ น้องเมลีสวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
ไหนชุดใส่แล้วใช่ไหม
Yeah. I haven't got my belt on yet.
No, not yet. ตอนไปถึงเอาใส่ลูก เอาซอสซีดมาแล้วลูกเอาไส้กรอกมา อันนี้แม่เอาไว้ให้น้องเมลีเล็มอยู่จะเล็มไหมหรือไม่เล็ม
Yeah. Obviously.
อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ นี่เป็นการตอบคำถามไปด้วย จะได้ทำอาหารให้ทุกคนดูด้วย หลายหลายคนเนาะค่ะ คอมเมนต์เรื่องว่า เป็นกับทรายเนี่ยแหละไม่พูดภาษาไทยกับลูก ไม่สอนภาษาไทยลูก
Well, she has. 2 years ago.
ลูกเลยพูดไทยไม่ได้เพื่อนว่าเนาะก็คือพี่น้องคะถ้าใครติดตามทรายนะทรายพูดภาษาไทยกับน้องเมลีตลอดเลยถามเมลีเลย แต่เมลีเขาไม่พูดเฉยๆค่ะเนาะพี่น้องคะพูดจนแม่จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าพูดไทยตลอดแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าสอนภาษาไทยนะสอนอยู่ตอนนางเล็ก ๆ ตอนนี้ไม่ได้สอนแล้วเพราะเขามีวิชาที่จะเรียนแบบว่าที่จะเรียนของเขาเยอะนะคะ
Pour it on my veggies, please.
อันนี้ของใคร อันนี้ของย่านั่นแหละจ้าเนาะใส่คือแบบว่า ไม่แบบว่าไม่บังคับนะคะ เวลาน้องจะพูดก็คือให้เขาพูดได้ตามธรรมชาติของเขา มันขึ้นอยู่กับเด็กนะคะ คนไหนที่เขาพูดได้ก็ถือว่าเขาเก่งค่ะ แต่ว่าถ้าพูดว่าแม่ไม่พูดไทยกับลูกนี่ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่นี่พูดตลอดเลย เกือบ100%เลยล่ะที่พูดไทยพี่น้อง แต่น้องเมลีเขาไม่ค่อยพูดไทยกับแม่ แต่ว่าฟังออกทุกคำเลย นอกจากคำที่ยากๆจริง ๆ ที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นี่ฟังไม่ออก แต่
How will I do this?
นี่ไงลูก
No, they have vegetables.
นั่นแหละค่ะเนาะก็ใจ พอใจแล้วค่ะ พอใจที่แบบว่าเมรีเขาฟังออกนั่นแหละ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน การเรียนรู้ไม่เหมือนกันค่ะ เมรีเขาอาจจะจำช้ากว่าคนอื่นหรืออะไรก็ว่าไปเราไม่รู้ แต่ว่าทรายนี่เกือบ100%พูดไทยนะคะ จนแม่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเพราะว่าพูดแต่ไทยกับลูกจนสามีบอกเธอพูดอังกฤษหน่อย พูดยังไงฉันอยากให้ลูกพูดไทยไทยก็พูดไทยตลอด แต่เขาก็ได้แค่นี้แหละไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วนี่คืออาหารง่าย ๆของเรา
Yeah.
นะจ๊ะ
Go is mine.
Yes. โอเคพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะพากันไปคาราเต้ไปเนาะเมรีเนาะ ไปเรียกพ่อมาเอาแล้วลูกไมเคิลเอานี่น้ำใส่หน่อยลูกให้แช่หน่อยนะ เปิดน้ำใส่
I'm saying I understand Thai, but I mean, I can't really speak it.
น่ะเห็นไหม
That's the problem.
พูดได้อยู่นิดหน่อย แต่ว่าต้องคิดนาน แต่ว่าถ้าเมรีไปอยู่ไทยนะคะ ไม่เกิน2-3 เดือนพูดได้ปั๊บปั๊บเลยถ้ามันขึ้นหมายถึงมันอยู่ในหัวเขาแล้วน่ะนะจ๊ะ
At least I can speak to my baby cousin.
จ้ะ
How come you've got two?
<laughs> I got one, not two นั่นแหละ ไปค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวเสร็จทรายจะพาไปอันนั้นไปพาไปดูน้องเมรีแข่ง ไม่ใช่แข่งสิ สอบนะเมรีสอบคาราเต้ค่ะ ทุกคนค่ะ เกินมา
Is it nice?
Yes.
เห็นไหมนะ
What is it? Can you smile? I can't when I'm
เห็นไหมเมรีต้องได้พูดใกล้ๆย่าถึงได้ยิน